สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลน้อยทุกคน นี่ มาดูระวังมันชนนะ ระวังมันชนนะ นี่เจอแม่มันนะครับ นี่
ดูดออกมารถชูเลย
นี่ อย่าทำเป็นเล่นนะ
ตัวใหญ่
นู่นนะครับนู่น
นึกว่าตัวเล็กพออยู่ในน้ำตัวลุกมาอีกอะ
นี่ชัดๆเลยทุกคน นี่ครับ ที่เดียวในโลก ควายกินน้ำเออควายกินหญ้าใต้น้ำทุกคน โกระวังนะ หอมระวังนะ
นู่นนู่นมาแล้ว
นู่นนู่นทุกคน นู่นนู่นมีเจ้าของ นะครับ นี่ลูกแบ๊วๆเลยทุกคน นี่ตัวนี้ตัวแม่นะครับเขาห่วงลูกนะทุกคน แล้วก็นี่ นี่ทุกคนไอ้เจ้าตัวเล็ก นี่
ตัวเล็กเดินมาแล้ว
ระวังนะระวังนะ นู่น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  ไอ้ตัวเล็ก นะครับนี่ไอ้ตัวเล็กนี่มันมันคุ้นกับน้ำนะทุกคน นี่ นี่เจ้าตัวเล็ก นี่นี่ว่ายน้ำตั้งแต่ตัวเล็กๆนะทุกคน แต่ระวังแม่มันนะหอมระวังแม่มันนะกูระวังนะ มันเดินอยู่ตรงนี้ นู่นนู่นมาแล้วมาแล้วมันเรียกพวกมาแล้วถอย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  หอมมาเร็ว
เหมือนลาเลยตัวนั้นน่ะ
เออนี่ดูเห็นไหมนู่น
น่ารักอ่ะ